ย่างตลาดเนาะครับเนาะ ย่างตลาด ตลาดหลายอย่างอันนี้ มาเบิ่งร้านนี้พี่น้อง ร้านนี้มีหยังหนอ เนื้อแห้ง เนื้อแห้ง
เอาหยังคะ
เนื้อ เดี๋ยวเบิ่งจักบาทครับเนื้อนะครับ
เนื้อ 50 บาท
เนื้อ 50 บาทเนาะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ถ่ายกัน
อันนี้ลาบหมูค่ะ
โอ้ย ครับ จักบาทเนาะลาบหมู ขายจักบาทครับลาบหมู
30 บาทค่ะ
เอาลาบหมูข้าวเหนียวถุงหนึ่ง ลาบหมู ลาบหมูได้ลาบหมูถุงหนึ่ง ปลาสลิด
40 บาทค่ะ
ครับ ได้เลยพี่น้อง ลาบหมู
นี่บ่คะ
ตัวนี้ครับ ไม้จักบาท 10 บาทเนาะ
บาทค่ะ
เดี๋ยวให้ถ่ายให้เด้อ พี่ขอนแก่นครับ ห้อยนี่รายการเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่แหละ ห้อยตลาดราตรี ห้อยตลาดราตรี